สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูวิธีการเปิดไฟภายในห้องโดยสารนะคะ หรือว่าไฟเก๋งนะคะดูสวิตช์ไฟกันดีกว่าว่าแต่ละปุ่มใช้ทำอะไรบ้างนะคะ ตัวแรกเลยตัวนี้นะคะจะเอาไว้สำหรับ เปิดไฟเวลาเราเปิดประตูรถค่ะ นี่ค่ะ พอเราเปิดประตูปุ๊บไฟตรงนี้จะติด ค่ะ พอเราปิดประตู เดี๋ยวมันจะค่อยๆดับไปเองนะคะ ตัวที่สองนะคะจะเป็นอันนี้เลย ก็คือจะติดฝั่งผู้โดยสาร อันถัดไปจะเป็นอันนี้ค่ะ ฝั่งผู้ขับขี่นะคะ ถ้าเปิดปุ๊บ ตรงไหนที่จะติดบ้างหนึ่งตรงนี้เลย และก็จะเป็นฝั่งโน้น นี่นะคะ ก็จะเป็นตรงนั้นค่ะ ปุ่มนี้นะคะ ถ้าเวลาเรายังไม่สตาร์ทรถหรือว่าดับเครื่องอยู่นะคะ กดไปแล้วไม่มีไฟขึ้นไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าในบางกรณีผู้ใช้งานรถอะค่ะ เผลอลืมเปิดไฟตัวนี้ทิ้งไว้ แล้วลืมปิดแต่ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าตัวแบตเตอรี่ค่ะ เขาจะตัดไฟอัตโนมัติค่ะ เพื่อการประหยัดแบตเตอรี่นะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ MG BANGPU ด้วยนะคะ